ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ตอนนี้ขอพูดถึงแคมเปญนี้หน่อยดีกว่านะต้องบอกว่าดังจริงความฝันของแม่ Strong Dream เป็นเป็นเป็น Viral Clip นะฮะซึ่งเป็น Viral Clip ที่คนเห็นแล้วชอบมากขอเล่านิดหนึ่งนะฮะล่าสุดเนี่ยถือว่าเป็นกระแสอย่างมากนะฮะในเทศกาลเดือนแห่งวันแม่
อือหือ
Ensure เนี่ยนะฮะได้ตามหาและนำเรื่องราวของ Strong Dream ครับโดยมีคุณโน้ตคีตรัตน์เนี่ยนะฮะลูกชายคุณแม่มาลินดาเฮอร์แมนหรือว่าคุณแม่ลินเนี่ยอายุ หกสิบเจ็ด ปี
ค่ะ
คุณแม่คนดังที่เล่นดนตรีผ่านทางโซเชียลมีเดียนะสานต่อความฝันด้วยความสุขนะฮะไปดูกันนิดนึงครับ
คุณแม่อายุ หกสิบเจ็ด ปีครับ เมื่อก่อนคุณแม่เป็นนักร้องอาชีพครับ ผมก็ไปกับคุณแม่แต่อยู่ในท้องเลยครับ แต่พอคุณแม่ต้องดูแลลูกๆเนี่ย คุณแม่ก็หยุดความฝันไป วันที่ผมพาคุณแม่ไปซื้อกีตาร์ตัวใหม่นะครับ แทนตัวเก่าที่พังไป มันทำให้ผมคิดถึงวันที่คุณแม่พาผมไปซื้อกีตาร์ตัวแรกในชีวิตเลยอะครับ ผมคิดว่าคุณแม่ส่งต่อความฝันนี้มาให้ผมครับ หลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนผมนะครับ ก็คือรู้ว่าความฝันของตัวเองคืออะไร แต่ว่าเคยหันมามองบ้างไหมครับว่าความฝันของแม่เราคืออะไร อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมก็อยากจะให้คุณแม่เนี่ยได้ทำอะไรตามที่เคยฝันไว้อีกครั้งหนึ่งครับ
คุณแม่ลินเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ชอบในเสียงดนตรีมาก แต่ว่าคุณแม่เนี่ยต้องหยุดความฝันของตัวเองนะคะ เพราะว่าตั้งท้องลูกไง
ครับ
ตั้งท้องคุณโน้ตนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณโน้ตเติบโตมาเนี่ย คุณโน้ตก็รู้สึกรู้สึกอยากที่จะสานฝันแม่ เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่รักดนตรี คือก่อนหน้านั้นอ่ะคุณแม่ก็เลยซื้อดนซื้อกีตาร์ให้กับคุณโน้ต
ครับ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานคุณโน้ตก็รู้ว่าคุณแม่ยังอยากจะสานฝันต่อนะคะ ก็เลยได้เปิดร้านเป็นร้านดนตรีเล็กๆ ที่คุณโน้ตกับคุณแม่เนี่ยจะได้แต่งเพลงแล้วก็เล่นดนตรีร่วมกัน
อืมอืม
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ของคุณแม่แล้วก็คุณลูกค่ะ คุณโน้ตแล้วก็คุณแม่ลิน
น่ารักจริงๆนะฮะใครที่อยากจะดู
นั่นเองใช่ค่ะ
viral clip นี้ให้เข้าไป search ได้ใน YouTube นะหรือว่าในออนไลน์เนี่ยนะครับ Strong Dream
ค่ะ
YouTube Channel ชื่อว่า Strong Dream นะครับเร็วๆนี้คุณสามารถติดตามข่าวสารทางโซเชียลได้ด้วยนะฮะของ Ensure นะฮะเอาละครับต้องขอบอกนิดนึงนะครับว่าที่พิเศษยิ่งกว่านั้นเช้าวันนี้เรามีอะไรพิเศษเมื่อต้นรายการทีมงานเราได้แจกไข่ให้กับคุณผู้ชมในสตูดิโอของเราได้รับไข่กันหรือยังเอ่ยไหนชูขึ้นมาสิฮะนี่
ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวเราให้กล้องตัดไปดูนิดนึงนะจะมีไข่หลากสีมากนะครับมีทั้งสีแดงสีเขียว
เขียวชมพ
สีชมพููสีขาวนะครับมีหลากหลายมากนะครับ
ค่ะ
ขอบอกนิดนึงว่าผู้ที่ได้รับนะฮะผลิตภัณฑ์ Ensure ในเช้าวันนี้มีแค่ไม่กี่ท่านนั่นเองนั่นก็คือผู้ที่ได้รับไข่สีขาว
ว้าว
ยินดีด้วยนะยินดีด้วย
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย